วิกฤตอสังหา 68 คือปีนี้นะครับอาจจะหนักสุดในรอบทศวรรษ รอบศตวรรษเลยนะไม่ใช่รอบทศวรรษรอบศตวรรษศตวรรษนี่คือ100 ปีป่าววะมีทั้งแรงกดดันจาก รายได้หรือกำลังซื้อลดลงนะครับธนาคารเข้มในการปล่อยกู้นะครับต้องบอกว่าทุกปัญหารุมเร้าอสังหาตอนนี้อสังหาเสี่ยงเกิดสงครามราคานะครับคือต่างคนต่างลดนะลดกันจ้าละหวั่นเพื่อให้คนมาซื้อนะยิ่งรีบแย่งกำลังซื้อเท่าที่มีอยู่ที่มันจำกัดเนี่ยคือมัวแต่เฉยๆเนี่ยไอ้กำลังซื้อที่มีจำกัดเนี่ยมันไปซื้อของคนอื่นเสร็จแล้วคราวนี้มันไม่มีซื้อแล้วนะหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดสงครามราคาในตลาดอสังหานะครับแต่เขาบอกว่าหวั่นว่าจะซ้ำรอยรถยนต์หรือเปล่านะรถยนต์มันลดราคาวะผมก็ไม่รู้นะแต่รถมือสองลดราคาแต่เท่าที่มีข่าวที่ผมเคยจำได้คือ CLS ของ Benz น่ะรุ่น CLS เนี่ยมันลดราคากันเป็นล้านเลยนะ <laughs> เกือบล้านนะจาก4ล้านกว่าหรือ3ล้านกว่าเนี่ยลดราคาเลียนแบบรถไฟฟ้าจีนเลยนะ แบงก์ชาติต้องบอกว่าชี้คนกังวลเรื่องรายได้แล้วก็แบงก์เข้มงวดในการปล่อยกู้นะครับอสังหาเลยซบนะครับซบลงแบบมาจากหลากหลายปัญหาทุกทิศทุกทางนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเมื่อรายได้มันไม่โตเนี่ยนะคนที่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ทรัพย์สินมันจะกลายเป็นภาระหรือเปล่าเพราะมันไม่ขึ้นราคาทรัพย์สินมันไม่มีราคาขึ้นอ่ะมันมีแต่ราคาลงตอนนี้นะอสังหาริมทรัพย์อาจจะราคามันลงนะแต่ผมต้องบอกว่ามันตามวัฏจักรอยู่แล้วอย่าไปตื่นเต้นอะไรกับมัน UOB นะครับธนาคาร UOB ชี้อสังหาแย่สุดในรอบศตวรรษสินเชื่อบ้านทั้งอุตสาหกรรมมีแนวโน้มติดลบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยทีนี้เขาบอกว่าถ้าสินเชื่อบ้านติดลบครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยมีผลต่อราคาบ้านนะครับและหนี้ครัวเรือนแค่ไหนนะครับ CIMB บอกว่าหวั่นว่าจะเกิดสงครามราคาอสังหาริมทรัพย์ซ้ำรอยรถยนต์กระทบไปสู่เรียกว่า wealth effect ความมั่งคั่งลดลงก็คือเมื่อตลาดอสังหาโครงการใหม่มันหันราคากันลงพวบจากที่เคยตั้งไว้สูง ราคาอสังหามือสองมันก็ต้องลงตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเยอะทั่วประเทศหรือ ที่ถือติดมือไว้หรืออะไรก็ตามมันก็ทำให้เวลของคุณมันลดลงคือความมั่งคั่งในมูลค่าของอสังหาลดลงตอนนี้คือเขาหวั่นแบบนั้นเพราะว่ามันเกิดกับ อุตสาหกรรมรถยนต์มาแล้วนะครับทีนี้ในฝากฝั่งธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่ารับว่าความต้องการซื้ออสังหาลดลงนะครับแล้วก็พบว่านะครับคนนำอสังหามาแปลงเป็นสภาพคล่องเพื่อใช้จ่ายมากขึ้นนะก็คือสินเชื่อบ้านแลกเงินหรือสินเชื่ออเนกประสงค์นั่นเองนะครับก็คืออันนี้ก็ยังดีนะหลายคนมีบ้านอยู่แล้วก็ โฉนดไม่ได้ติดภาระอะไรนะครับก็เอาไปตึงกับธนาคารนะเอาไปค้ำกับธนาคารนะครับผมเองก็เอาไปเข้าเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะผมแค่อยากจะเอาบ้านที่ผมปล่อยเช่าอยู่เนี่ยนะเอาไปขึ้นวงเงินกับแบงค์เพื่อที่ได้เงินก้อนมาผมก็ไปปล่อยกู้เจ้าอื่นต่อแต่ปรากฏว่าผมเนี่ยกู้ไม่ผ่านเว้ย <laughs> นะธนาคารบอกว่าพี่ไม่ผ่านผมพยายามช่วยพี่แล้ว ผมพยายามปกปิดแล้วแต่เขาบอกว่าพี่อ่ะทำธุรกิจเป็นปฏิปักษ์หรือปรปักษ์เนี่ยปฏิปักษ์กับธนาคารนะคืออยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคารธนาคารไม่ให้กู้ แบบนี้ก็มีนะแต่จริงก็มีแหละนะคือถ้าคุณทำธุรกิจปล่อยกู้แล้วคุณไปกู้เงินแบงก์อ่ะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยให้ นะครับห้ามไปบอกเด็ดขาดหรือบางคนเป็นทนายความเป็นตำรวจเป็นทหารนะแบงก์ก็ไม่ค่อยให้กู้นะครับอย่างพวกทนายความเนี่ยเวลาไปกู้อ่ะบอกไม่ได้ว่าเป็นทนายความนะคุณต้องบอกว่าคุณอยู่ฝ่าย บุคคลอยู่ฝ่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตอะไรก็ว่าไปนะแต่ห้ามบอกเป็นทนายความเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้นะที่กรุงไทยเขาบอกนะกลับเข้ามาเรื่องนี้นะกรุงไทยบอกว่าตอนนี้ผู้คนที่มีบ้านหรือทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดเนี่ย ที่ผ่อนกันหมดแล้วเนี่ยเอากลับมากู้กันใหม่อีกรอบนึงเพื่อเอาเงินไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าบ้านที่เคยเป็น asset ตอนนี้จะกลายเป็นอาจจะเรียกว่าตู้ ATM ชั่วคราวนะไปทำเป็นวงเงินไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินฟากฝั่งธนาคารกรุงเทพ พี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ของเราเขาบอกว่าแบงก์กรุงเทพชี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับทำให้หนี้เสียในภาคอสังหาสูงขึ้นส่งผลให้ธนาคารไม่กล้าปล่อยสินเชื่อใหม่และคาดว่าตลาดต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีนะฮะกว่าจะฟื้นตัวภาคอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ในปี 68 ถือว่าวิกฤตหนักโอ้แบงก์กรุงเทพบอกวิกฤตหนักนะทั้งภาพรวมสินเชื่อบ้านมีแนวโน้มติดลบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยพูดเองนะแต่เป็นติดลบครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วก็ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นแหละท่ามกลางกำลังซื้อที่ซบเซานะครับสต็อกบ้านล้นตลาดปัญหาเชิงโครงสร้างรุนแรงกว่าวิกฤตโควิดตอนที่ 4-5 ปีที่แล้วทีนี้ต้องบอกว่าแบงก์ชาติเขาก็ออกมายอมรับเองว่าภาพรวมเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมอันตอนนี้มันไม่ใช่วิกฤตธรรมดานะแต่มันคือปัญหาโครงสร้างยาวนานนะปัญหาโครงสร้างอะไร <laughs> ช่วยขยายความหน่อยนะ แบงก์ชาติบอกว่าภาพรวมตลาดอสังหาในปัจจุบันดูแย่ลงกว่าเดิมบ่งชี้ว่าความท้าทายในภาคส่วนนี้กำลังเผชิญอยู่ด้วยความรุนแรงและซับซ้อนยิ่งกว่าที่ผ่านมาสาเหตุหลักที่ทำให้ภาพรวมอสังหาดูย่ำแย่ลงนั้นเกิดจากพฤติกรรมของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งข้อมูลที่ได้จากการพูดคุยกับภาคธุรกิจชี้เห็นว่าผู้คนมีความกังวลเป็นอย่างมากว่ารายได้ในอนาคตอาจได้รับผลกระทบคือพฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปเขากู้บ้านไม่ได้เปล่ารายได้มันไม่โตทันไง มันก็เลยไม่ซื้อกันมันก็เลยเช่ากันดีกว่านะครับนี่คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็เป็นไปได้นะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลหลักๆก็คือเขาบอกว่าคนไทยเกิดน้อยลงนะครับมันภาคอสังหามันไม่ใช่เป็นภาคที่อสังหาที่ต้องขยายตัว นะนี่ผมก็เห็นด้วยนะพวกบ้านพวกอะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ดีเหมือนก่อนแต่อสังหายังไงมันก็จะเป็น asset หรือทรัพย์สินที่รักษาความมั่นเขาเรียกว่ามั่งคั่งได้นะแต่มันเขาเรียกว่ามันมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำนะแต่ว่าโดยภาพรวมอสังหาตอนนี้มันเหนื่อย ต้องบอกว่าความไม่มั่นใจจากรายได้ในอนาคตนะของคนไทยเนี่ย ทำให้ไม่กล้าซื้อบ้าน นะครับเพราะว่ากลัวว่า กูจะตกงานไหมธุรกิจจะเป็นยังไงนะ จากก้ำกึ่งกึ่งว่าจะซื้อก็เลิกล้มความตั้งใจไปสำหรับความกังวลนี้นะครับได้นำไปสู่ความระมัดระวังในการใช้จ่ายและก็การลงทุนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ขนาดใหญ่อย่างอสังหาริมทรัพย์ความวิตกกังวลนี้ทำให้ประชาชนไม่ค่อยซื้อบ้านเหมือนเมื่อก่อน และมีการใช้เวลาพิจารณามากขึ้นผ่านการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนกว่าเดิมก่อนตัดสินใจซื้อส่งผลโดยตรงให้ยอดขายหรือยอดการขอสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านลดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ซบเซาลงนั่นเองก็คือคนไม่ซื้อเพราะไม่ชัวร์ไม่มั่นใจแล้วแบงก์ก็เข้มด้วยนะครับสุดท้ายนี้บอกว่าหากแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะถ้าหลายคนมองว่าโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวมันไม่ง่ายและถือเป็นภาพที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะปัญหาได้ฝังรากลึกเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนภายในระบบเศรษฐกิจและอาจต้องใช้เวลา 1-2 ปีกว่าที่กลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวได้และที่สำคัญกว่านั้นก็คือกว่าจะกลับมาได้เนี่ยแปลว่าต้องรอเศรษฐกิจโดยภาพรวมกลับมาฟื้นตัวดีก่อนฟังข่าวนี้แล้วหดหู่ว่ะ <laughs> นะ แต่ก็ท่ามกลางข่าวไม่ดีเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมองอะไรที่มองไม่เห็นเขาเรียกว่าแสงสว่างเลยแต่เชื่อผมเหอะมันเป็นวัฏจักรเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ